สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา random อี พี แรกเลยนะคะ ปกติจะดูลัคนาราศีนะคะ สิบสอง ลัคนา สิบสอง ราศีกับช่อง ลักษมีทารอตขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งเปิดช่องเป็นครั้งนี้เป็น เอาเป็นครั้งที่สองนี่แหละ แต่เพิ่งมาเปิดปีนี้ใหม่นะคะ เราทำมาหลายปีจริงๆแล้วดูดวงส่วนตัวมาหลายปีแล้ว มันตั้งแต่หน้ายังไม่แก่ <laughs> แต่ผมยาวนะแล้วขอฝากเนื้อฝากตัวนะ อันนี้วันนี้จะมาทำเป็นแรนดอมนะคะ เป็นแรนดอมเกี่ยวกับถามว่า รักที่เพิ่งจบจะไปยังไงต่อ นะคะสำหรับคนที่อารมณ์แซดๆนี่มาดูเรื่องความรักเลยนะ รักที่เพิ่งจบแล้วจะไปยังไงต่ออืม นี่จะวางไพ่ไว้เลยจะไม่ได้สับสับไพ่สับไพ่เหมือนช่องอื่นนะจะเป็นสไตล์นี้นะคะ สับไพ่เสร็จแล้วก็วางไว้ให้เลยนะคะแล้วก็จะอ่านให้อ่านให้อ่านหน้าไพ่ให้ท่านผู้ชมฟังนะคะ ไพ่ออกมาบอกว่า ครั้งที่คุณจะไปเนี่ยทางที่คุณจะไปอ่ะ เริ่มต้นคือคุณต้องให้อภัยตัวเองและให้อภัยคนที่ทำเราเจ็บก่อน แล้วคุณจะเดินต่อได้ไพ่ออกมาบอกคุณเฮิร์ตแบบหมดแรงแบบทิ้งตัวนอนเลย เพราะไพ่ในอดีตเนี่ย มันเหมือนกับคุณเป็นฝ่ายเสียสละ เป็นฝ่ายให้เป็นฝ่ายรอ บางคน ถึงอยู่ในสถานะ มือที่สองหรือว่า เป็น number number two คือเป็น เอ่อเป็นแอบแอบ หมายถึงว่าคือสถานะไม่พิเศษ ไม่สถานะพิเศษก็จริงแต่โชว์ตัวไม่ได้ หรือลักษณะภรรยาที่สองภรรยาที่ที่มีคนเลี้ยงดูแต่ว่าไม่สามารถโชว์ได้ว่านี่เป็นภรรยาเขาเนี่ยเป็นสถานะแบบนี้ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีก็ก็เรียกบางคนเขาก็จะเรียกว่าภรรยาภรรยาน้อยเนาะ สถานะแบบเนี้ยที่ผ่านมาตัวคุณน่ะจบแล้ว แต่อีกฝ่ายหนึ่ง ยังไม่ยอมจบเพราะลักษณะผู้ชายที่ขึ้นมาหน้าไพ่บอกว่าเป็นคนมุทะลุ เอาแต่ใจด้วยชอบควบคุมชอบ control ชอบ ชอบวางแผนจัดการเองหมดเลยไม่บางทีไม่ถามเราสักคำแต่ทำไปแล้ว เราก็ได้แต่อื้อออ๋ออ๋อได้ได้เป็นใช้คำว่าได้ค่ะได้ได้เป็นอืมได้ได้ได้ทุกอย่างเขาวางแผนเป็นระบบหมดเลย คุณก็อยู่ในสถานะที่ยอมยอมแล้วก็ทนทนเพื่อที่จะรักษาสัมพันธภาพที่ดีต่อไปแล้วเขาเป็นคน ลักษณะผู้ชายคนนี้คือเขาเป็นคนชัดเจน คุณรู้ว่าเขารักแต่ไม่สามารถเอาคืนขึ้นคุณขึ้นมาอันดับหนึ่งได้นี่อยู่ในเคสของคนที่อยู่ในสถานะที่เป็นภรรยาน้อยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าอีกเคสหนึ่งถ้าถ้าใครเข้ามาเข้ามาดูในช่องนี้นะแรนดอมนี้จะไม่เหมือนใครนะจะไม่ได้เปิดแล้วก็บอกบอกแต่ว่านี่คือเปิดเอาไว้สถานะแต่ละสถานะจะบอกให้เลยว่าเป็นยังไงอย่างสถานะที่เป็นภรรยาที่สองเนี่ยตัวคุณตอนนี้ทิ้งตัวเริ่มที่จะปิดตัวปิดสถานะตรงนี้แล้วเลิก แล้วมาอยู่คนเดียว เลิก แล้วต้องการที่จะหาอนาคตที่ ที่จะมีรักแท้มีครอบครัวจริงๆคนรักจริงๆซึ่งจริงๆมีคนชอบคุณอยู่นะ บอกไว้เลยนะแต่เขาไม่หวือหวาเขาเป็นคนซื่อๆผู้ชายคนนี้แต่คุณไม่เคยมองเขานะคุณจะคิดในสถานะเขาเป็นพี่ชายหรือเพื่อนเท่านั้นเองไพ่ออกมาแบบนี้นะคะใครที่ตรงกับ พลังงานแบบนี้ก็ขอให้ฟังนิดนึง ถ้าคุณออกจากผู้ชายคนที่ให้ความชัดเจนคุณไม่ได้ คุณจะได้พบกับรักแท้และการแต่งงานที่จริงจัง นี่คือไพ่แรนดอมนะคะใครที่เข้ามาขอให้ฟังตรงนี้นิดนึงนะแต่แต่ถ้าใคร จบแล้ว ตัดจบไปละแต่มันจบไม่ได้คุณก็จะกลับไปวนลูปเดิม ถ้าเคสของภรรยาที่สองเนี่ยคุณก็จะยังคนวนใช้ชีวิตเหมือนเดิมใจคุณก็ยังจะเป็นฝ่ายทุกฝ่ายเดียวอีกฝ่ายนึงไม่ทุกข์เลย happy เพราะเขาคิดว่าเขาทำโอเคแล้วทุกอย่างเขาดูแลคุณดีแต่สถานะเขาให้คุณไม่ได้ แต่สำหรับคนที่ไม่ใช่ภรรยาที่สอง คือ คนที่มีความรัก ก็คือเจ็บมาแล้วจบไป แต่จบไปขอให้คุณเปิดโอกาสให้กับตัวเองอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งคือไปรักษาแผลใจของตัวเองก่อนแล้วก็เดินออกไป แล้วไปแบบสวยๆเลย ทุกอย่างมันจะ ครั้งแรกๆมันอาจจะต้องใช้เวลาก่อนแต่สักพักหนึ่งคุณจะเจอเซอร์ไพรส์บางคนเจอเซอร์ไพรส์ในที่นี้เป็นแฟนกัน กลับมาครั้งนี้ ขอแต่งงานเฉยเลยแบบมันไพ่มันออกมาแบบนี้นะอ่ะจะให้พูดยังไงอ่ะ wedding wedding อยู่ตรงกลางเลย แล้วเซอร์ไพรส์อีกไม่รู้จะให้แปลว่ายังไงอ่ะ เนี่ย ไพ่สองใบนี้มันขึ้นมาโชว์ขนาดนี้ก็ไม่รู้แม่อ่าไม่รู้เปิ้ลจะเปิ้ลจะพูดว่ายังไงดีนะ ก็แม่หมอก็ต้องพูดแบบนี้ว่ามันมีเซอร์ไพรส์ขึ้นมาได้เกิดขึ้นมาได้ถ้าใครจบแล้วแต่มันจบ จบแบบสถานภาพจบในระยะหนึ่งและก้าวไปในระยะหนึ่งคือกลายเป็นการแต่งงานเฉยเลยคุณมีคุณมีคุณมี moment ดีด้วยนะบางคนนะคะจะเข้ามาใครที่เข้ามาเนี่ยจะได้รับพลังงานตรงนี้ด้วยให้มีความหวังไว้สำหรับคนที่แบบอืมแต่ แต่มีแต่นะ ไพ่ออกมาเตือนว่าใครที่อยู่ในสถานะความยอม ยอมตลอดเลยมีความทุกข์มาตลอดเลยเพราะแฮงแมนขึ้นมา ว่าตัวคุณนี่ทนเป็นฝ่ายทนเพื่อที่จะอยู่ในอยู่ในสถานภาพที่คุณรักเขาฝ่ายเดียวมีด้วยถ้าใครที่อยู่ในสถานภาพรักเขาฝ่ายเดียว ไพ่ออกบอกเลยแนะนำพลังงานไพ่ออกนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาบอกให้คุณออกมาเลยแล้วคุณเปิดประตูอีกครั้งคุณจะเจอรักแท้ที่จริง หรือว่าจะเจอสถานภาพที่จริงจังและจริงใจ กับผู้ชายที่ทำงานเก่ง ซื่อๆไม่หวือหวาชอบไปเที่ยวเดิมๆไปเที่ยวทะเลก็ไปเที่ยวได้ตลอดเลยไปไปเที่ยวน้ำตกก็ไปเที่ยวได้ตลอดเลยลักษณะแบบนี้ซึ่งจริตคุณอาจจะไม่ชอบแบบนี้แต่คนแบบนี้ให้ความรักแท้จริงของให้กับคุณขอให้คุณลองคิดดีๆว่าคนที่มั่นคงแต่ไม่หวือหวาไม่ได้แบบว่าเป็นคนแบบพูดหวานเจี๊ยบอะไรเงี้ย แต่ทำหน้าที่ความเป็นสามีทำหน้าที่การเป็นแฟนและให้ความรักคุณสม่ำเสมอคนแบบนี้จะเข้ามาหาคุณแต่บางคนรู้แล้วนะว่าคนนี้เขาชอบคุณลักษณะแบบนี้แต่คุณไม่ค่อยเปิดใจให้เขาแต่คุณไปชอบ คนที่มีเจ้าของอยู่หรือว่าคนที่มีลักษณะว่าไม่ให้ไม่ให้สถานะคุณชัดเจนแต่เลี้ยงเลี้ยงดูคุณอย่างดีเปย์ทุกอย่างเลยให้ทุกอย่างเลยคุณก็เลย happy กับกับความสุขแบบนี้แต่พอมานั่งอยู่คนเดียวมันก็เศร้าๆว่า อยู่ทำไมอยู่แล้วแบบเหมือนจะมีความสุขนะมันมีความสุขแบบผิวๆไงมันไม่ใช่รักแท้มันไม่ใช่ความรู้สึกที่ผูกผูกพันกันแบบจากใจรักกันเหมือนกันคนนี้เขาให้ความสุขคุณอีกแบบหนึ่งแต่คนนี้เขาให้ความสุขคุณอีกแบบหนึ่งพลังงานไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกมาบอกว่าให้คุณเลือกทางเดินให้ดีแล้วใช้ศีลข้อห้าข้อศีลข้อสามเด่นๆเลยจะทำให้คุณไม่มีไม่ผิดหวังในอนาคตหรือว่าตัดสินใจทางเดินแล้วคุณเดินออกไปได้แบบสวยๆเลยนะคะอ่าวันนี้เราก็ บอกแค่บอกบอกบอกให้ชัดเจนเลยนะไพ่แรนดอมคือใครที่เจ็บเจ็บอยู่เป็นฝ่ายยอมให้เดินออก ให้เดินออกไปแต่ใครที่แบบว่าง้องงอนงอนจบกันรู้สึกว่าลักษณะผู้ชายคนนี้ที่ชอบอยู่อ่ะมันเป็นความรักที่แบบว่ามันมีไพ่ twin flame ด้วยเหมือนกับดึงดูดกันมาตลอดเลยแต่มันมีความรู้สึกว่าตัวเองเหมือนฝ่าย มัน มันทะเลาะกันบ่อยทะเลาะกันบ่อยทะเลาะกันบ่อยพอสักพักหนึ่งพอคุณเดินออกมา ฝ่ายชายคิดได้ กลับมาขอคืนดีขอให้คุณให้โอกาสเขาหรือแล้วแต่จิตใจคุณนะคะให้คุณชั่งให้ดีแล้วคุณจะเจอเซอร์ไพรส์ ยินดีด้วยนะคะใครที่มาดูใครที่เปิดเข้ามาดูนี้ยินดีให้กับทุกๆคนที่เจอเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานหรือเจอเซอร์ไพรส์สถานะภาพชัดเจนหรือว่าเลิกจากสถานะ มือที่สองมือที่สามมือที่สาม กลายเป็นมือหนึ่งมือเดียวในชีวิต แสดงความยินดีด้วยนะคะวันนี้ขอจบไพ่แค่นี้นะคะความรักจบแล้วจะไปทางไหนต่อแรนดอมนี้ตอบให้หมดแล้วนะคะ ยินดีให้กับทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่มีความแซด มีความเศร้าขอให้เดินหน้าต่อไปเปิดหัวใจรับอีกครั้งหนึ่งแล้วคุณจะเจอรักแท้ค่ะสวัสดีค่ะ แค่ปิด